มื้อนี้มีตอนนี้มารับเจ้าบ่าวครับ นี่คือขบวนที่มารับเขาเจ้าบ่าวมื้อนี้ ทีมงานเซียงต้อดโปรโมชั่น โอไซมิวสิกซาว อาจารย์ขงเบ้งการดนตรี ขอหยิบยื่นความสุขความสำราญช่วงนี้ ให้กับ ขบวนแห่เจ้าบ่าว ในนามของบ้านไพรสวรรค์ยินดีต้อนรับเจ้าบ่าวจากบ้านบากหนองผือ ขอชูมือสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับทีมงานของเราได้ณโอกาสนี้ เชิญครับท่าน มาแล้วเด้อเจ้าบ่าวมาแล้วเด้อ เอาขอเสียงขบวนแห่เจ้าบ่าวหน่อยเร็ว เอารถเลี้ยวแล้วจอดก่อนนะครับ ขบวนเจ้าบ่าวออกหน้าเลยครับช่วงนี้ขบวนเจ้าบ่าวออกหน้ารถแห่ได้เลย เอาขอเสียงได้เร็ เอาขอเสียงพี่น้องทั้งบันบากแน่เร็ว ขอเสียงพี่น้องบันไพ่สวรรค์แน่เร็ว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มือนี้สมกันครับสมกันครับเอาโหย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  เอาไหมเอาไหมเอวเอวเอว ว้านี่ เออ วันนี้เราได้รับการอนุเคราะห์นะฮะจากเจ้าหน้าที่อสมแล้วก็ท่านผู้นำหมู่บ้านเราก็ทำตามระเบียบทำตามกติกานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ เราฉีดเจล แอลกอฮอล์นะฮะล้างมือทุกๆท่านนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ วันนี้เราจัดงานแบบ New Normal นะครับ ช่วงนี้เราจัดงานแบบเว้นระยะห่างนะครับหลังจากส่งตัวเจ้าบ่าวแล้วก็จะไม่ให้ใกล้กับเจ้าสาวนะครับจนกว่าโควิดจะจะหมดนะครับ <laughs> คอยคอยว่ามันได้หอยบุญชู่แม่นี่บ่ โอ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมวนน้ำกัน ซ่อมแล้ววะ โอ้ <laughs> ศิลปินอำเภอเขมราชเรานะครับเออลูกหลานบ้านเฮาเดี๋ยวเดี๋ยวจะหน่อยผมให้ร้องเพลงสู่ฟัง เออห้าด่านห้าด่านบ่หลายบ่หลาย เออ เอาด้านนี้เฝ้าเอาเด้อ บ่ได้ยินบ่ได้ยิน เอาดัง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  เอาอีกยังบ่ทันได้ยิน ใส่ บ่บ่ทันเคยเข่าที่ <laughs> เข่าไหมบ่ เข่าอีกเนาะเข่าอีก เอา เอาเลยครับเออเอาเอาซ่องให้เพิ่น นี่ อ่ะมาเด้อวันนี้เด้อมาเอาเจ้าบ่าวเด้อผู้ใดสิเป็นผู้ล่างเท้าให้เจ้าบ่าวบาทนี่ โอ้ โอ้ยจักว่าสิได้ซ่องก่อยไปสิเองเลยเว้ย
ตอมตอมเขา
ต้อมเขาต้อมเขาคอดซะก่อน เออ
ตอมตอมเขา ตอมเขาขอแต่แพ้มันก็ถือแบบนั้นมันเฮียนท่า
อ้าวเอาชัยโยชัยโย เอออย่าล่มเด้ออย่าล่มเด้อ เอาเอาใส่บาเซ่เซ่ย่างเข้าห้องกัน เออ อย่าสุกแห้งเลยเด้อ เออ
เฮ็ดเฮ็ดหน้ากันโอ้เอาเมียเนี่ยอะไรปีละลูก
เอาแฟนก็ได้เอาแฟนมา
เอาอีหลี
นี่กันมาเลยเป็นพอพอเป็นผู้ เป็นพอเขาไป ได้เป็นตอบได้เป็นระบาดพักกันเรื่องนี้ โอ้อยากได้ยังก็เป็นโตเองได้บาท
หัวหน้าได้คนจะบ่ใหญ่
โตหาเองโต
ได้กินแกงไก่ต้มแล้วจะเรื่องก้อยคือกับของบ้านเฮาแต่จะตัวเนาะ
มือนี่เรื่องงามยามดี
เออ
คือดิถีอมุตตโชค ไผทำมงคลนั้นใดจะประสบโชคไส้สวัสดี มือนี่เฒ่าแก่พ่อแม่ ทั้งโคตรวงทั้งสองกับสองฝ่าย มาทำพิธีปลูกฝังตั้งแต่งให้สองเจ้าเป็นคู่หัวผัวเมียกัน นับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป สองเจ้าสิขาดจากความเป็นบ่าวเป็นสาวแล้ว มีแต่สิเป็นพ่อคนแม่คน สิตั้งรับตั้งฐานตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน บ่ให้อึดให้อยากบ่ให้ทุกข์ให้ยาก บ่ให้ลำบากลำบน
เอาอมตุ้มคือมาตุ้ม
สิเป็นคนเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมมีข้าวของเงินทอง แก้วแหวนแสนสิ่งบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยาก ขอให้สองเจ้าเป็นผัวแก้วเมียขวัญผัวหักเมียแพง คล้องความสูงน้ำกันจนเท่าเท่า ขอให้ได้ลูกเต้าผู้จบผู้งาม มีสติปัญญาเฉลียวสลาด
พ่อใหญ่คือพ่อคือแม่อยู่
เราสิลืมความเบา
ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนอา
เราสิลืมความเบา
อภิวาทนาสีลิสนิจจัง วุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุชโยชโย อ่า มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขันไหมขันไหมตีตีปีกไหมเอ้า เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนจังลุกเออหอมแก้มก่อนลุก เอาเอาเอา
หอมโลดหอมโลดจังแล้ว
เอาหอมเลย อ่ะ เออเออ สู้สู้นกสู้ เออหอมขึ้นสู้ หอมขึ้นหอมขึ้น นี่ แนวเขาเคยหอมแต่หมองบ่มีมูอยู่นำเว้ย
สีสีวันนี้เป็นวันชัย วันนี้บ่เป็นวันสูญเสียและอุบาท วันนี้บ่เป็นวันโลกาวินาศและทุกข์ตื้น วันนี้ปราศจากปืนพิษพญาอินทร์และพระไพ วันนี้ปราศจากปืนให้ใหญ่และตุ่มห้อม วันนี้เป็นวันนักขัตฤกษ์ดีดอม วันดีย่ามดีก็เป็นมื้อนี้วันนี้ เพราะฉะนั้นท่านยังข้าพเจ้ามาทำ พิธีบายศรีสู่ขวัญให้แก่ท้าว อิทธิพงศ์บอก
ท้าวอธิพงศ์
กับนางสาวหยัง
พิชยา
พิทยา ขอให้มีความ